คุณเคยสังเกตไหมคะว่าเมื่อเวลาผ่านไปในการใช้ชีวิตคู่ของแต่ละคู่นั้นนะคะ ในเรื่องของรูปแบบของความสัมพันธ์ อาจจะเมื่อเวลาที่เราหลังคลอด หรือว่าในวัยที่เราหมดประจำเดือนเนี่ยนะคะความสัมพันธ์อะไรต่างๆกับชีวิตคู่เนี่ยมันอาจจะเปลี่ยนไปนะคะ ก็คือความสัมพันธ์ก็อาจจะไม่ได้กระชับแน่นแฟ้นเหมือนเดิมนะคะ โดยที่เราก็รู้สึกว่าอาจจะเป็นความผิดของเราหรือเปล่า แล้วก็เราก็ไม่กล้าที่จะพูดคุยกับใคร เพราะว่าอาจจะรู้สึกอายใช่ไหมคะ ในฐานะที่เป็นสูตินรีแพทย์นะคะ แล้วก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ หมอก็มีความเข้าใจค่ะ ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเหล่านี้มันเป็นเรื่องปกตินะคะ แต่ว่าหลายท่านอาจจะรู้สึกสูญเสียความมั่นใจ แล้วก็รู้สึกอายไม่รู้จะไปพูดกับใครนะคะ แต่ขอให้รู้นะคะว่าเราไม่ได้เป็นอยู่คนเดียวค่ะ มีเพื่อนที่เป็นแบบเราเนี่ยมากมาย แล้วก็มีทางออกให้กับทุกๆท่านได้ ขอเพียงแต่ก้าวเข้ามาแล้วก็มาพูดคุยปรึกษากัน แล้วเราก็จะสามารถกลับไปเป็น best version ของตัวเราเองอีกครั้งหนึ่งได้ค่ะ ในวันนี้นะคะหมอก็อยากจะมาแนะนำนะคะ เครื่องมืออันนึงนะคะที่เป็นในกลุ่มของการใช้พลังงานหรือเรียกว่า energy based device แบบหนึ่งรูปแบบหนึ่งนะคะ ที่จะสามารถช่วยรักษาเราได้อย่างอ่อนโยน แล้วก็เข้าใจแล้วก็ปลอดภัยมากๆเลยค่ะ โดยที่การใช้พลังงานรูปแบบที่เราเรียกว่า radio frequency นะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะปลดปล่อยพลังงานที่เหมาะสมไปในความลึกที่เหมาะสมในช่องคลอด ซึ่งก็จะกระตุ้นการสร้าง เนื้อเยื่อเกี่ยวพันต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นคอลลาเจน อิลาสติน หรือว่าเส้นเลือดต่างๆนะคะทำให้ช่องคลอดของเราเนี่ยกลับมามีความชุ่มชื้น มีความกระชับ แล้วก็อาจจะแก้ปัญหาในเรื่องของปัสสาวะเล็ดได้ด้วยค่ะ ผลลัพธ์ของเครื่อง Energy Based Device แบบนี้ที่ช่วยกระชับช่องคลอดนะคะ ในเวลา 1 เดือนถึง 3 เดือนเท่านั้นนะคะ ท่านก็จะรู้สึกว่ามีช่องคลอดที่ชุ่มชื้นขึ้น มีช่องคลอดที่กระชับ แล้วก็ลดเรื่องของไอจามปัสสาวะเล็ดได้ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เครื่องมือนี้เนี่ยก็ยังช่วยให้ท่านกลับมามีความรู้สึกกระชับแน่นแฟ้นในความสัมพันธ์แบบเดิมอีกนะคะ โดยที่มันจะกระตุ้นเนื้อเยื่อเกี่ยวกับเรื่องของเส้นประสาทอะไรต่างๆทำให้การตอบสนองเกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์ในชีวิตคู่ของเราเนี่ยดีกลับมาเหมือนเดิมและอาจจะดียิ่งกว่าเดิมขึ้นไปอีกค่ะ ก็เหมาะกับคุณแม่หลังคลอดที่คลอดทางช่องคลอดนะคะ หรือว่าผู้ที่มีปัญหาเรื่องของช่องคลอดแห้ง ช่องคลอดไม่กระชับ หรือมีปัญหาเรื่องของไอจามปัสสาวะเล็ดนะคะ หรือแม้กระทั่งผู้ที่มีความรู้สึกว่าอยากจะคืนความอ่อนเยาว์คืนความมั่นใจในความเป็นผู้หญิงให้กลับมาอีกครั้งหนึ่งค่ะสำหรับขั้นตอนในการทำเครื่องมือนี้นะคะ ก็ไม่มีอะไรที่ยุ่งยากนะคะ ก็คือว่าท่านจะได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิด โดยสูตินรีแพทย์นะคะ มีการตรวจภายใน เพราะฉะนั้นก็ขอให้มั่นใจว่าในทุกๆเคสในทุกๆรายเนี่ยนะคะ สูตินรีแพทย์จะเป็นคนทำหัตถการนี้เองค่ะ หมอเข้าใจนะคะว่าการดูแลจุดซ่อนเร้นของผู้หญิงเนี่ยเป็นสิ่งที่ทุกคนเนี่ยไม่กล้านะคะ แต่อยากจะบอกว่าทุกคนมีสิทธิ์ที่จะรักตัวเอง ดูแลตัวเอง แล้วก็ได้รับการดูแลอย่างดีที่สุดในรูปแบบที่เราคู่ควร เพราะความสุขของผู้หญิงนะคะ ไม่ควรจะถูกเก็บไว้เงียบๆอีกต่อไปค่ะ